ครับผมวันนี้ผมได้เหรียญ เสมารุ่น ปี 45นะครับ รุ่น การไฟฟ้านะครับ ปี 45คือวันนี้มีป๋าแบ่งมาผมเลยปิดมาพร้อมกรอบเงินสวยๆนะครับ รุ่นนี้ไม่ค่อยเจอนะพี่ คือนานๆจะเจอทีนะครับ ปี 45เนี่ย คือไม่ได้เจอง่ายๆ คือกว่าจะเจอแต่ละองค์เนี่ยโอ้โห เอาซะ ผมเห็นกรอบสวยดีผมก็เลยจัดมา ได้รีวิวให้พี่ๆได้ชมนะครับ นี่ชุดข้างหลัง นี่ก็ได้เหรียญเนี่ยมาใหม่ด้วยครับ อะไรวะรุ่นอันนี้บล็อกแรกนะครับปี 18เป็นอาทิตย์ซ้อน ไม่ใช่อาทิตย์นูนนะครับเป็นอาทิตย์ซ้อนก็เหมือนกันกับองค์นี้ที่ให้ชมตอนนี้ผมมี2องค์แล้วนะครับ เนี่ย สภาพก็ตามกาลเวลาแหละครับไม่สึกมาก สภาพประมาณ 75% 78% ข้างหลังก็เป็นตะกรุด22กับปี 49ทหารพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็อย่าลืมใครสนใจก็อย่าลืมทักทางเฟซหมีรังสรรค์หรือ ID Line ก็ผมจะลงไว้ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนะครับ ID Line ใครชอบก็ อย่าลืมเลื่อนไปดูได้ครับทาง ข้างล่าง ผมก็จะเอาไว้ให้ ได้ติดต่ออยู่ก็มีพี่ที่ลพบุรีเขาก็ทักมาอยู่นะครับ ที่ส่งรูปพระมาขายให้ผม ก็ไม่ต้องกลัวนะครับส่งพระมาถึงถ้าพระตามที่รูปผมก็โอนตังให้ แต่ถ้าว่าส่งบางทีผมก็โอนให้เลยก็ได้ถ้าเราเชื่อมั่นแต่ซื้อขายครั้งแรกเราไม่ต้องกลัวหรอกครับส่งพระมาเลยไม่ให้ที่ผม ราคาคุยกันทาง ID Line ครับ ID Line ผมจะเป็นเบอร์ผมนะครับผมจะพิมพ์ไว้ข้างล่าง ใต้ YouTube ใต้ช่องผม ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ทักทายพูดคุยกันได้อยากเช่าผมก็มีแบ่งนะครับ โอเคนะผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปถ้าได้อะไรใหม่ๆผมก็จะเอาลงให้ชมอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ